โอ้โอ้โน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  อย่า นู่ รถเลียติด
ได้บ่ยาย ตัวอะไรตู้
นู่ คลุดนู่
ชื่อของ
ชื่อ โอ้ เนื้ออ่อน โอ้ อืม
เจอ
จึ๊บ โอ้
នោះអានោះកិច្ចទៅនោះ
นี่มันไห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 น โอ้ทมนี่ ใหญ่มาก นี่ อะไร
ក្រោយមួយ
นี่
อุ้ยอุ้ยนางเอกเก่งนางเอกเก่งได้ได้ตัวนึง มาจับเจอ
ไหนไหนไหน ปลาอะไร
นี่
โอ้
ไรไง
จะเรื่องជួយជួយមែនไหม มันใบพุงมันใบเน้นไปเน้น
นี่ จับยา
ขาว
โอ้จับบึ๊บ ตีว่าเขียนสาววิ่งมันเลย
ไม่ไม่มีฝีมือ สู้ลูกไม่ได้
โอ้ทมแล้วเนี่ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่มาก นู่นขมูลไหมเนี่ย นลืมไหมเนี่ย
ว้าว เจ๊คอมเมนต์
โอ้น้องปี
ตาตาเนี่ยยายเคาะ หาวะเย้ ไตรเล่น
នេះអានេះវាត្រេះ
ไตรไตร จนเนี่ยไปจับหน้าบ้าน ฮะ ลองคลิกชลืง มันคุยไตรตัวแม่ไหนไหนเนี่ย
เลี้ยงตึกทำไมตึกโปรอันนี้ ตึกโปร
เรียนจะซื้อ